มรดกโลกล่าสุดของประเทศไทย และเป็นแห่งที่ 8 แล้วครับ และที่นี่คือภูพระบาทตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะฮะซึ่งไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับคือหอนางอุสาครับเป็นลักษณะเป็นโขดหินมีรูปทรงแบบคล้ายกับเห็ดนะฮะและมีช่องเล็กๆเหมือนกับหน้าต่างมาจากตำนานพื้นบ้านครับประมาณว่ามีเจ้าเมืองเนี่ยที่เก็บเด็กที่เกิดจากดอกบัวมาเลี้ยง และตั้งชื่อว่าอุสาครับพอโตขึ้นครับมีหน้าตาดีนะครับสวยงามนะทำให้มีเจ้าชายจากหลาย ๆ เมืองครับต้องการ แต่เจ้าเมืองเองเนี่ยก็หวงนางอุสามากๆเช่นกันครับก็เลยสร้างตำหนักสูงๆครับเพื่อขังนางไว้ไม่ให้ใครต้องมาเจอนั่นเอง ซึ่งตำหนักนั้นครับก็มีความคล้ายกับหินนี้นะครับที่นี่ยังมีหลักฐานสำคัญนะครับที่บ่งบอกว่าเคยมีคนอยู่อาศัยมาตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ และคนที่เคยอยู่ที่นี่เนี่ยก็ยังคงมีการดัดแปลงหินต่างๆ ให้กลายเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยนะ
ถ้าใครสนใจประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่สมัยธราวดีมีอะไรให้ศึกษาเยอะนะ
ซึ่งใบเสมานะครับที่ใช้ในการกำหนดพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ก็มีต้นแบบมาจากที่นี่นี่แหละ และ 2 ประเด็นนี้แหละครับที่ทำให้ที่นี่ครับได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมจากยูเนสโกครับและใครเคยไปเที่ยวที่นี่มาแล้วบ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อย